สวัสดีหมู่เจ้าขา มื้อนี้อยากแนวส้มส้มจ้า ก็เลยพามากิน อั่น บักม่วงกับแจ่วกะปิ แซ่บแซ่บนัวนัวเด้อจ้า บักม่วงอยู่บ้านห้อยโอนโตนเอนเตนเต็มต้น จนว่าสิลากพื้น จัดสักหน่อยวันนี้ ส้มแข้วมานานแล้ว ราดลงไปเผ็ดเผ็ดยาย ตอนกินก็บ่ได้ห่วงท้องห่วงไส้ดอก ใส่ลงไปบักพริกนั่น เอ้ย เอ้ย ยายอันนี้ จัดไป ย้านเข็ดแข้ว เอาบักสีดานี่ล่ะมาตัดไว้ก่อน ไม่งั้นนี่ โอ๊ย เข็ดแข้วขนาดจ้ะ ลุกแหมหมู่เจ้าขา ไปต่อยบักม่วงมากินกับยายอันนี้ เบิ่งเลากินเป็นตาแซ่บขนาด เอ้ย ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า